ปฐมเหตุของข่าวใหญ่ชิ้นนี้ เริ่มขึ้นเมื่อบ่ายวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสอง เมื่อมีผู้โทรศัพท์แจ้งไปกองบรรณาธิการ หนังสือพิมพ์เสียงอ่างทอง ว่ามีผู้พบศพลอยน้ำอยู่ในเขตจังหวัดนนทบุรี นักข่าวอาชญากรรมขณะนั้น คือนายรังสีเราเจริญ รีบรุดไปที่เกิดเหตุ ได้ความว่า ศพถูกนำไปชันสูตรที่วัดใหม่นครอินทร์ ครั้นตามไปดูที่วัด ปรากฏว่าศพดังกล่าว ได้นำเข้ามาตรวจพิสูจน์ยังโรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพมหานคร แล้วจึงติดตามไปดูศพที่โรงพยาบาลตำรวจ ขณะที่ผู้สื่อข่าวเสียงอ่างทองไปถึงวัดใหม่นั้น ได้ทราบจากคนช่วยเหลือในการนำศพขึ้นจากน้ำว่าเป็นศพผู้หญิงถูกแทง นุ่งกระโปรงสีดำ มีรูปตุ๊กตาเป็ดน้อยกลางร่ม ปักติดอยู่ และสวมแหวนนามสกุล รามเดชะ พาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์เสียงอ่างทอง ฉบับเช้าวันรุ่งขึ้น จึงเป็นข่าวการพบศพลึกลับลอยน้ำ ที่แม่น้ำเจ้าพระยา เขตเมืองนนทบุรีธรรมดา วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสอง เช้าวันต่อมา เสียงโทรศัพท์จากชายลึกลับ ไม่ระบุชื่อ โทรมาถามถึงผู้สื่อข่าว สอบถามว่ารู้หรือไม่ว่าศพนั้นเป็นใคร ครั้นผู้สื่อข่าวตอบว่ายัง เสียงลึกลับปลายสาย บอกมาว่าเคยเห็นคนสวมแหวนนามสกุล รามเดชะ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลยาสูบ ชื่อนวลฉวี แต่จะใช่ศพที่พบหรือไม่ ให้ไปสืบดูเอาเอง จากนั้นผู้สื่อข่าวจึงดำเนินการสืบเสาะชนิดเกาะติด โดยโทรศัพท์ไปสอบถามที่สถานพยาบาล โรงงานยาสูบ ได้รับคำตอบว่ามีคนชื่อนวลฉวี แต่ไม่ทราบว่าหายไปไหน ต่อมา นางอุดมลักษณ์ เพชรโส พยาบาลสาวของสถานพยาบาล โรงงานยาสูบ บอกกับผู้สื่อข่าวว่าได้ไปดูศพลอยน้ำที่โรงพยาบาลตำรวจมาแล้ว เป็นศพของนวลฉวี เพื่อนร่วมงานของเธอ ระบุว่าเป็นภรรยาของนายแพทย์อาทิตย์ สุยานเศรษฐกร หรือรามเดชะ ซึ่งเป็นแพทย์โรงพยาบาลรถไฟ นวลฉวีได้หายไปจากที่ทำงาน ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน หลังจากนั้นไม่มีผู้ใดพบเห็นเธออีกเลย ผู้สื่อข่าวจึงได้ตามไปที่โรงพยาบาลรถไฟอีกครั้ง แต่ไม่พบหมออาทิตย์ จึงได้ขอร้องให้คนที่โรงพยาบาล พาไปพบหมออาทิตย์ที่บ้าน และได้แจ้งข่าวการตายของนวลฉวีกับหมออาทิตย์ จากการซักถามของผู้สื่อข่าวหมออาทิตย์ยอมรับว่า นวลฉวีเป็นภรรยาของตนแต่ไม่ได้อยู่ร่วมกันตนไม่ทราบว่าจะสงสัยใครเป็นฆาตกร จากนั้นหนังสือพิมพ์ได้เดินข่าวพาดหัวติดต่อกันเป็นข่าวใหญ่หลายวัน และมีผลผลักดันให้มีการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจนในที่สุด ตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัยห้าคน รวมทั้งนายแพทย์อาทิตย์จำเลยที่หนึ่ง และจำคุกตลอดชีวิตจำเลยที่ห้าอีกคนหนึ่ง ส่วนจำเลยที่เหลือให้ยกฟ้อง เรื่องความรักรันทดของนวลฉวีเพชรรุ่งหรือสุยานเศรษฐกร ซึ่งกลายเป็นฆาตกรรมรายนี้ เป็นที่โจษจันกันทั่วทุกมุมเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง และยังเล่าลือติดริมฝีปากคนต่อไป จนถึงทุกวันนี้ จากการติดตามสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าเหตุเกิดที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนชาวบ้านกลุ่มหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่แถวบริเวณริมแม่น้ำแถบนั้น ได้พบศพหญิงสาวที่ถูกฆ่าแล้วนำมาโยนทิ้งน้ำเมื่อนำศพขึ้นมาจึงพบว่าสวมแหวนนามสกุลรามเดชะจนเป็นที่มาแห่งการคลี่คลายคดีและสู่ผลชัดเจนว่าเป็นภรรยาของนายแพทย์อาทิตย์สุยานเศรษฐกรแห่งโรงพยาบาลรถไฟ ซึ่งทั้งสองจดทะเบียนสมรสกันเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ย้อนอดีตแห่งการสอบสวนพบว่าชีวิตของพยาบาลสาวนวลฉวี ไม่ค่อยราบรื่นนักทั้งอาศัยสมุดบันทึกหรืออนุทินเล่มเล็กๆเล่มหนึ่งซึ่งเธอมันขีดเขียนไว้อย่างสม่ำเสมอ ก็ค่อยๆพบว่าเธอได้มีเรื่องบาดหมางอันผิดสามีภรรยาทั่วๆไปอยู่มาก เกิดทะเลาะวิวาทกันอยู่เสมอถึงขนาดนายแพทย์อาทิตย์เคยต่อยนางนวลฉวีถึงดั้งจมูกหักและเรื่องราวถึงโรงพัก ตำรวจค้นบันทึกที่ระบายความในใจไว้ เมื่อได้ความอย่างนั้นจึงคลำทางลงมือสอบสวนต่อไป สาเหตุสืบได้ว่า นางนวลฉวีผู้เป็นภรรยานั้นได้พยายามรบเร้านายแพทย์อาทิตย์ให้รับเลี้ยงดูตนอย่างออกหน้าออกตาเยี่ยงภรรยาทั่วไปและอีกอย่างบิดามารดาของนายแพทย์อาทิตย์ก็รังเกียจที่จะไปอยู่บ้านด้วยไม่ได้ นวลฉวีจึงพยายามรบเร้าที่จะให้นายแพทย์อาทิตย์กับเธอไปหาบ้านอยู่ตามลำพังฉันสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่นายแพทย์อาทิตย์ก็เฉยเมย คอยบ่ายเบี่ยงอยู่ตลอดเวลา การทะเลาะเบาะแว้งก็เกิดขึ้นตลอดเวลา จนกระทั่ง ถึงจุดจบของนวลฉวีอย่างน่าอนาถ นอกจากนั้นปรากฏว่านายแพทย์อาทิตย์ยังได้ไปแอบจดทะเบียนสมรสซ้อนกับหญิงสาวอีกคนหนึ่งชื่อสมบูรณ์ เป็นนักเรียนวัยรุ่นในระยะที่ห่างกับการจดทะเบียน กับนางนวลฉวีเพียงหกวันเท่านั้น นี่เป็นสาเหตุที่นายแพทย์อาทิตย์สามีได้คบคิดกับพวกเพื่อขจัดนางนวลฉวีออกไปเสียให้พ้นทาง ตำรวจสันนิษฐานรวบรวมหลักฐานก่อนจะลงมือจับกุม จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ได้ลงความเห็นว่ามีผู้ร่วมมือกับนายแพทย์อาทิตย์ในการกำจัดนางนวลฉวีร่วมด้วยกันสี่คน ผู้น่าสงสัยคือ นายชูยศ จุลานุกะ ทนายความ และนางสุขสมศรี ภรรยาของนายชูยศเอง นอกจากนี้ยังมีนายชูเกียรติ ยกกลิ่น เด็กรับใช้ประจำสำนักงานทนายความของนายชูยศ และสุดท้ายคือ นายมงคลเรืองรัตน์ ซึ่งเป็นมือมีด แทงนางนวลฉวีตามคำสั่ง และจ้างวานของนายแพทย์อาทิตย์ ตำรวจรวบตัวนายมงคล ได้พร้อมกับของกลาง เรื่องราวอันน่ารันทดตามการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ ซึ่งระบุว่าเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสอง เวลากลางวันนั้น บุคคลทั้งห้าคน ได้ออกอุบายลวงนางนวลฉวี ออกจากที่ทำงานที่โรงพยาบาลยาสูบ มุ่งตรงไปยังบ้านบังกะโลสร้างใหม่หลังหนึ่ง อันเป็นบ้านของนายชูยศ และนางสุขสมศรี ซึ่งอยู่ในบริเวณสวนลึก ตำบลบางบำรุ ฝั่งธนบุรี ซึ่งอ้างว่านายแพทย์อาทิตย์รออยู่ ให้ไปดูบ้านหลังใหม่ด้วยกัน เมื่อไปถึง นายแพทย์อาทิตย์จัดการวางยาสลบ นางนวลฉวีตามที่วางแผนเอาไว้ เมื่อสลบแล้วปรากฏว่า นายมงคลและคนอื่นๆ ได้ร่วมกันข่มขืน กระทำชำเรานางนวลฉวี จนสำเร็จความใคร่ตามลำดับคนละครั้ง ก่อนที่จะใช้มีดสั้น จ้วงแทงนางนวลฉวี ขณะสลบสลายอยู่ จนเป็นแผลฉกรรจ์ ในที่สำคัญถึงสามแผล เป็นผลให้นางนวลฉวีดิ้นเฮือก และตายทันที ตามที่ได้วางแผนและไตร่ตรองไว้ก่อน สุดท้ายก็ได้ช่วยกันหามศพไปโยนลงแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงสะพานนนทบุรี วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม อัยการศาลทหารกรุงเทพได้เป็นโจทยื่นฟ้องบุคคลทั้งห้า ในข้อหาคบคิดกัน ประชุมวางแผนฆ่านางนวลฉวีเพชรรุ่ง โดยเจตนาและโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ขอให้ลงโทษสถานเดียวคือ ประหารชีวิต โดยบุคคลทั้งห้า ซึ่งเป็นจำเลย ให้การปฏิเสธโดยสิ้นเชิง ต่อมาเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสาม หลังจากศาลทหารได้เปิดโอกาสให้โจทก์ และจำเลยแถลงการด้วยวาจา เพื่อสรุปผลทั้งอัยการ ศาลทหารซึ่งเป็นโจทก์ฟ้องนายชูยศ จุลานุกะ จำเลยโดยทำหน้าที่ทำการเสมือนทนายแก้ต่างให้แก่คดีของตัวเอง ต่างได้อาศัยชั้นเชิงของนักกฎหมายแถลงโต้คารมกันเผ็ดร้อนลั่นศาล แล้วศาลได้ปิดสำนวนคดีนัดพิพากษาชี้ขาดในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที รวมระยะเวลาที่ได้ดำเนินพิจารณาคดีอยู่หนึ่งปีเต็ม แล้ววันนัดชี้ชะตากรรมก็มาถึง เช้าวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม ประชาชนชายหญิงจำนวนมาก ได้หลั่งไหลไปฟังการตัดสินคดีนวลฉวีกันอย่างล้นหลาม แน่นห้องพิจารณา หนังสือพิมพ์ต่างบรรยายว่าม้านั่งหลายตัวหักพัง ผู้คนออกมาอยู่สองข้างระเบียงศาล ทะลักไปจนถึงชั้นสองด้านหลัง และลงมาใต้ถุนศาล ทั้งกระจายอยู่เต็มบริเวณศาลด้านนอก รวมทั้งสิ้นประมาณหมื่นกว่าคน รถราแน่นไปหมด คนเฒ่าคนแก่ เตรียมข้าวห่อมาฟังนั่งกิน ขณะฟังคำพิพากษา อาหารภายในบริเวณศาล ขายดิบขายดีไปตามๆกัน ลำโพงขยายเสียง ที่ศาลต้องเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกสองตัว เป็นสี่ลำโพง เพื่อให้ได้ยินกันทั่ว เวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีศาลจึงได้ออกนั่งบัลลังก์และอ่านคำพิพากษา โดยสรุปในที่สุดว่าจำเลยที่หนึ่งคือนายแพทย์อาทิตย์ สุยานเศรษฐกร ได้วางแผนการและตระเตรียมที่ไว้แล้ว และได้ฆ่านางนวลฉวีภรรยาของตน โดยไตร่ตรองไว้ก่อนจริง ส่วนจำเลยที่ห้าคือนายมงคล เป็นเพียงผู้รับจ้าง หวังเงินค่าจ้างจากจำเลยที่หนึ่ง มีความผิดฐานเจตนาฆ่า ย่อมมีโทษเบากว่าจำเลยที่หนึ่ง จึงพร้อมกันพิพากษาโทษจำเลยที่หนึ่งให้ลงโทษประหารชีวิต และจำเลยที่ห้าให้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิต ส่วนจำเลยที่สอง สาม และสี่ คือนายชูเกียรติ ยกกลิ่น เรียงตามลำดับนั้น พยานหลักฐานต่างๆ ยังเป็นที่น่าสงสัย จึงยกประโยชน์แห่งความสงสัย ให้เป็นผลดีแก่จำเลย โดยการปล่อยตัวพ้นข้อหาไป และคดีถึงที่สุดไม่มีอุทธรณ์หรือฎีกา หลังจากศาลได้พิพากษาแล้ว เจ้าหน้าที่เรือนจำได้ส่งตัวนายแพทย์อาทิตย์ไปยังแดนประหาร เรือนจำบางขวาง นายแพทย์อาทิตย์สุยานเศรษฐกร ได้ฎีกาทูลเกล้าถวายขอชีวิตต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รับพระราชทานอภัยโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตขณะต้องโทษในเรือนจำ นายแพทย์อาทิตย์ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษตามลำดับ ในที่สุดก็ได้รับการปลดปล่อยก่อนกำหนดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ส่วนนายมงคลเรืองรัตน์ ติดคุกอยู่ แปด ปีกับ หก เดือนออกก่อนนายแพทย์อาทิตย์ สี่ ปี สะพานที่เป็นที่ทิ้งศพ ของพยาบาลสาวนวลฉวีนั้น อยู่ในท้องที่เกี่ยวพันถึงสามจังหวัดคือตำบลบางบำรุ อำเภอบางกอกน้อยจังหวัดธนบุรีขณะนั้น ที่ตำบลพานถมตำบลจุริวงศ์ตำบลมักกะสัน และตำบลคลองเตยจังหวัดพระนคร และที่ตำบลบ้านใหม่จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันชาวบ้านทั่วไป เรียกสะพานสายนี้ว่าสะพานนวลฉวี ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวการฆาตกรรมโหดพยาบาลสาว นวลฉวี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ